นี่สุดยอดครับ ปลาดมปลาดม สมานหมูสดครับเมื่อนี้จุดผุถวายพ่อปูเมยาเฮาครับเมื่อนี้ จัดไปแล้วเปิดงานเมื่อนี้ หกคำเดือนหกเสียนไข่ครับพี่น้องเลิกงามย่ำดีเมื่อนี้ ครับตอนนี้ก็ท่านผู้ใหญ่ได้จุด บังไฟปฐมมาเลยครับ โอ้สวยงามครับผุนพี่น้อง โอ้สวยงามเลย บังแรกของท่านผู้ใหญ่หมู่สามของเฮาครับ ได้ประเดิมให้เปิดเลิกงามย่ามดี แล้วพอปูเพิ่นว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ การบองนี้เขาว่าบ่ขึ้นลงตมผู้ช่วยเสได้ลงตมคนแรกแหละคิดว่านี่ ครับอดีตสอบตเฮาคุณสัมภาษณ์แก้วหอมครับนี่เอาจุดเอาเลยเอาใช่อีกท่านหนึ่งครับ โอ้นั่นแน่ เออ ชาหลิวเลยว่าสันปีนี้ผ่านว่าสัน ปีนี้ผ่านเอาท่านผู้ช่วยเฮา ช่างจุดถึงย่าน <laughs> ฟึดโอ้ ปีนี้ผ่านอีกเฉลยคือกันครับปีนี้ นี่ท่าน ต่อไปผู้นำชุมชนเอาอีกคนหนึ่งครับท่านสมาน อินทอง เออ นี่ในฐานะประธานกทบ เอาแทนครับเมื่อนี้เป็นยังไงปีนี้สิจวดคือเพิ่นบ่ โอเค ไป ไป โอ้น่ะสุดยอดเลย หายสนแนมบ่เห็น เออ อ่านี่ก็อดีตผู้ช่วยคนคนหนึ่งครับสมพรแก้วหอมครับเพิ่น เอาจวดคือพลบอปีนี้ ไป เฮ็ด เพิด โอ้จวดคือกันว่าสั่นปีนี้มันมันครับ มันมัน
คิดแนวใดก็ให้ได้แล้วความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็ แล้วเรียกคุณพาก็ให้เทลงมาลวดกันให้กันหน้าให้เขาเต็มเหล่ามอนเท่าทั้งเอวอย่าอย่าอยากมาสมุกเรื่องย่างเฮานี่ เขาแนนเล่าทุกผู้ทุกคนเด้อลูกหลานเอ้ยคุณพาคุณเทวดาเทลงมา
เทลงมาเทลงมา
ให้เขาทำนี่ ทุกคนเถิด ทุกคนให้เขาแข็งแข็งยังให้เขาแข็งแข็งแข็งขาให้เขาหมดไฟหมดไฟให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขให้มีแรงเฮ็ดให้เห็นหน้าต่อไปเถิดสาธุ สมเด็จย่า
ตามประเพณีเพิ่นนั่นล่ะเดือนหกเนาะเนาะพอตกก็เช็ดจังได เอาเอาไปเจียงไทยทุกผู้ทุกคนแหละเบิ่งเอาเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ปรารถนาเอา ปรารถนาให้กันบ่ได้เด้อของมื้อนี้แทนกันบ่ได้ ปรารถนาเอาปรารถนาบ่เป็นก็ปรารถนากันโอ้ยขอให้ทางใจผู้ขา
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วโอ้ให้ซุ้มให้เย็นเนี่ยพ่อปู่เพิ่นประทานพรให้แล้วครับปีนี้ อุดมสมบูรณ์ดี